ขึ้นข้างบนหน่อย
เอ้ย
ว่าไง
จากนักร้องเชียงใหม่สู่ลอนดอน
ว่าไงครับ ว่าไงครับ
เขาบอกว่าช่วงนี้เขาจะว่างกันด้วยครับเนี่ยวันเนี้ย
ที่ทำผมโดนลิขสิทธิ์ด้วยคือยังไงครับเนี่ย
ว้าย
เจ้าของเพลง
โดนนะเมื่อคืนโดนเป็น1-0นะพี่
ไม่ต้องและโดนด้วยครับโดนลิขสิทธิ์ด้วยไปสองคลิปครับ
ฮะ
อ๋ออุ้ย
พอนายบอกเปิดได้พี่โอเคโปรโมทให้น้องหน่อยไว้กูเปิดออก stream ลง
โอ้ย โอ้ย
stream ก็เปิดเด็ดได้เรียบร้อย
มันเร็วเกินพี่มัน
เจ้าของเพลงเหรอ
ผมก็ลืมไป
แดงเป็นแกงพะแนงเลยที่นี่ลิขสิทธิ์ ลืมเลย
เป็นไงบ้างครับพี่ช่วงนี้
สบายดีครับน้องชายเองอะสบายดีเปล่าไม่เจอเลย
สบายดีครับพี่ผมกำลังลั่นอยู่เลยเนี่ยผมกำลังตีกันเลยอืมอืม
เฮ้ยทัวร์ขนาดนั้นยังกลับมาตีคนเหนือว่าใจคอ
แน่นอนครับพี่ผมไม่เคยขาด training
จีอ่ะเฮ้ยได้นะเดี๋ยวถ้าสมมติว่าแบบว่าดูไว้แม่งได้แชมป์สามเมืองขึ้นมาพี่กะว่าพี่จะทำเพลงไว้
ได้ครับ
พี่กายยังพี่คิดว่าต้องมีเองคนหนึ่งแบบว่าอยากให้เป็นแนวแบบว่าดนตรีแบบเมโลดี้หน่อยแล้วพี่จะเอาพวกไอ้พวกแบบว่าน้องๆที่แบบว่าสายแรปดุๆเอามาแบบว่า
ได้ครับ อะหล่ออะพี่ใช่ไหม
มาเป็นท่อนแรป
อะหล่อไหมอะหล่อ
อ่ะโอ้โหอะหลอไม่ว่างเลยอะหลอตอนนี้
แรปดุดุอะ
อะหลอน่าจะไม่ว่างอะหลอยุ่งเลย อะหลอแรปได้แต่วันมิวด้ว้ยปัญหา
ได โอ้โห
ใช่อะหลอได้แต่วันมิว เลิฟวันมิวจัดเลย
โอ้โห ได้พี่ทำเมื่อไหร่ครับ
แต่รอให้ไอ้ฝั่งไอ้ดูไว้ไม่แข่งจบก่อน
รอให้ได้แชมป์ก่อนครับพี่
เพราะถ้ามันไม่แชมป์เพลงนี้คงไม่ได้ออก
โอเคพี่
<laughs> ทำไมไม่ได้แชมป์เพลงนี้คงไม่ได้
<laughs> อันนี้กดดันน้องๆนะอันนี้
on air ไม่บอกไปแล้วเพราะว่าเอาแชมป์สองเมืองไปแล้วไงดูไว้วัดยูแชมป์ไปแล้วดูไว้วัดหลักแชมป์ไปแล้วก็เหลือแค่ดูไว้มิดอย่างเดียว
อ๋อ โอเคอุ้ยมิด
ใช่
ถ้ามิดแชมป์ก็เฟี้ยวเลยนะ
โอ้โหเฟี้ยวเลยอะสามเมืองอะที่เพลงมันจะเพลงมันจะดูออกแบบว่าเราจะได้ออกว่าเพลงมันจะได้ดูแบบเนื้อหามันจะใส่ลงไปว่า
สามเมืองอ่ะ ฮุกฮุกนี่คือใส่ได้เลยนะฮุกแบบ8 บาร์ก็แชมป์เว้ยแชมป์เว้ยสามทีมเว้ยแชมป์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 ได้ไหมพอได้ไหมแชมป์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 
โอ้โหสวยว่ะก็เพลงไม่ต้องร้องเฮียอะไรก็มีแต่แชมป์คำเดียวไปเลยก็ได้นะ
เป็นไง เออแชมป์แชมป์แชมป์อ่ะชื่อเพลงว่าแชมป์
เออ ที่แล้วก็มีแต่คำว่าแชมป์
ไม่ต้องแต่งนะพี่มันก็แค่จ้างมาร้องแล้วแต่งเองไหมงั้นนะ
<laughs>
<laughs>
ผมว่า
พี่แบงค์ร้องร้องดิ
ไม่เอาพูดเอาอยากให้เพลงร้องอยากให้ feeling ของเพลงมันออกมาดีไม่เอาแบบเอาเสียงเราเข้าไปขัดแล้วมันทำให้ feeling เพลงมันไม่ได้
อุ้ยผมได้อยู่แล้ว
ก็มันเสีย feeling เพลง เพลงที่พี่ร้องมันต้องเป็นเพลงล้อคนแบบที่เราเคยทำมาแต่ซึ่งมันก็ไม่ดีอย่าไม่ควรทำ
อุ้ย ถูกต้องครับพี่
เพราะทุกวันนี้ก็ลบทิ้งไปแล้วทุกวันนี้ก็ลบทิ้งไปแล้ว
อดีตอดีต
ไม่อดีตไม่อดีตไม่
สุดว่ะเฮ้ยลบทิ้งด้วยเหรอสุดว่ะ
ลบทิ้งครับลบทิ้งลบทิ้งเรื่องมันเคลียร์จบแล้วก็ต้องลบทิ้ง
เฮ้ยได้ว่ะ
เวลาทั้งคืน
เมื่อไหร่บอกนะพี่แข่งเมื่อไหร่พี่แข่งเมื่อไหร่
เสียเวลาทั้งคืนจนเช้าไอ้เหี้ย
แข่งเมื่อไหร่แข่งเมื่อไหร่
แข่งเมื่อไหร่เหรอ
วันที่25น่าตัดสินพี่ว่าจะได้แชมป์ไหม
เออ 25คือรู้ผลเลยใช่บน
ใช่ครับ
เออน่ะ 25รู้ผลเลย
เฮีย พี่ผมกำลังคิดอยู่ว่าตอนเนี้ยผมจะไปทำหน้าที่เกาหลีผมอยากศัลยกรรมแต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าทำดีไหมเออเขาให้ทำฟรีพี่
เอาดี ทำไมอยู่ดีอยากทำหน้า
มันน่าขนาดนั้นแล้วพี่ดูดิมากขนาดนั้นยังทำอีกอะ
เขาให้ทำฟรีก็เลย
หน้าอย่างเองยังอยากทำอ่ะแล้วมึงคิดดูหน้าอย่างกูไม่ต้องทุบกันยุ่งวุ่นวายไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ไม่หรอกพี่อยากแบบว่าซูเปอร์ไซย่าไงผมเอาหน้านี่31ไปให้เขาพี่
อ๋อเดียวเกมจัดเลยดิอันนี้
ผมว่า แบบจัดให้เลยอ่ะ
พี่จะทำเพลงแนวอื่นบ้างเหรอนอกจากแรป R&B อืม จริงๆ
ต้องเป็นแนวไหนพี่
R&B มันโหผมว่ามัน
R&B เหรอ
คือถามว่าทำได้ไหมทำได้อะ
เอานี่ปะล่ะเอาแบบแมนเชสเตอร์เอาแบบแมนเชสเตอร์ไหมเอาแรปแรปอะ
เออเออก็ได้แต่
แล้วก็มีเมโลดี้หน่อย
คือพี่แค่คิดว่าถ้าเกิดว่าเราทำแนวว่า R&B อ่ะผมแค่กลัวว่า คือผมต้องบอกก่อนว่า GTA อ่ะความกลิ่นอายของมันหรือว่าความเป็น GTA ผมชอบตรงที่ว่ามันเป็นแบบแนวแก๊งแก๊งฮิปฮอปฮิปสเตอร์อะไรทรงๆนั้นผมเลยคิดว่าถ้าเราทำแนว R&B เนี่ยมันจะ เข้ากันเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่คือแค่ยังไม่รู้นะยังไม่รู้นะ แต่ถามว่าเออแนวเพลงไอแมนเชสเตอร์ทำได้ไหมก็ได้เพราะว่าเออมันก็แนวโอ s คูลดีอะไรเงี้ยก็เออมันก็ดูแรปมีเมโลดี้หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เฟี้ยวนะก็เฟี้ยวนะ
อ่า
ก็อาจจะเข้าแนว
ที่สำคัญต้องไม่มีลิขสิทธิ์
อ่ะถูกถูกถูกต้องอันนี้ถูกต้องเลยนะอันนี้ถูกต้องเลยนะคือต้อง
โอเคพี่ ไม่มีการหลอกหลอกมาโปรโมทแล้วโดนคลิปแดงอะไรอย่างงี้
คือให้ ใช่ ใช่ต้องไม่ติดลิขสิทธิ์ใครเลยอันนี้หนึ่งอย่างต้องเป็นเพลงของเราเลยแบบเพลงทำใหม่ไม่แบบว่าไอ้นี่ซื้อ
โอเค โอเค เอ้ยพี่เสื้อ
ลิขสิทธิ์เราเองเหรอ
ใหม่หมดเลย
เหลือไหมพี่น้องน้องผมถาม
มีมีตักทางแฟนเพจได้เลยครับน้องชาย
โอเคพี่ ในเพจเลยนะ
ได้เลยส่งเอาเองเดี๋ยวส่งให้ถ้าจะเอาอะ
อุ้ยโอ้โหน่ารักครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
เจ้าสีอะไรเจ้าสีอะไรเจ้าสีอะไร
แล้วแต่พี่เลยพี่อยากให้ผมใส่สีอะไร
เอาที่อยู่อะไรมาด้วยสิส่งมาสิก็ส่งมาสิ
ได้พี่
เออ
กรมตำรวจแห่งชาติพี่ที่อยู่
ไอ้พลด้วยพลถ้าจะเอาพลก็ส่งที่อยู่มาด้วยพลได้ยังไอ้เสื้อฟอนต์อะ
ยังครับพี่ยังเลยครับพี่ยังไม่มีเรียบร้อยเลยเนี่ย
เอาที่อยู่เอาที่อยู่ส่งมาให้พี่ด้วยแล้วก็เอา
ว้าว พี่แบงค์ผมถามหน่อยพี่ผมมีไอเดียแบบว่าตอนเนี้ยเพื่อนเพื่อนผมมันทำโรงงานเสื้อใช่ไหม
นี่มาด้วย อะไร เออ
แต่ว่าทีเนี้ยมันชอบ FiveM อะไรเงี้ยมันบอกว่าอยากทำ hood แต่ว่าเป็นแบบ hood แก๊ง IC อ่ะพี่แบบใส่ OC อ่ะ
อ๋อเออไอ้ยเฟียวนะ
ถ้าอย่างเงี้ยพี่ว่าถ้าแบ่งลิขสิทธิ์ให้แก๊งนั้นๆนะพี่ว่ามันจะเฟี้ยวไหมหรือว่าเขาไม่ควรทำหรือว่าไง
เออจริงๆพี่เคยลองอยากทำแผ่นนี้นะ
มันเหมือนเคยทำแล้วป่ะพี่
พี่เคยอยากลองทำแผ่นนี้นะแบบว่าทำให้กับแก๊งแต่ละแก๊งอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยแบบว่าทั้งเมืองเลยอะไรเงี้ยแต่แค่ว่าข้อเสียคือตอนนั้นเราติดต่อโรงงานได้ไม่เคลียร์เพราะว่าโรงงานมันจะมีเรื่องของ
อ่า อ๋อ
ค่าต้นทุนต้นการผลิตเช่นแบบว่าถ้าไม่ถึง1,000ตัวนะมึงจะโหมัน
ใช่ต้นทุน อุ้ยไม่ขนาดนั้นพี่อันนี้มันเพื่อนผมเป็นเจ้าของโรงงานเลย
เออเออเลยบอกเออก็เดี๋ยวไว้คุยก็ดีนะก็ดีนะเผื่อว่า
เฟี้ยวเลยนะพี่
เออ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 ดีดีดีเผื่อแบบจะได้เปลี่ยนโรงงานดูไว้ไปทำที่นู่นถ้ากับว่าโอเคอะ
มีแบบว่าโอ้โหของเราก็ต้องเป็นดูไว้วัดยูดูไว้มิดดูไว้วัดอะไรโอ้โหเต็มไปหมด
เออเออใช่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 เผลอๆอย่างที่บอกว่าถ้าคุยกันเคลียร์อย่างเงี้ยมันทำแผนใหญ่ได้ใช่แบบว่าเออแบบว่าดีลกับวัดโดยตรงอะไรเงี้ยทำให้กับตามแก๊งอะไรเงี้ยแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ไป
ได้พี่ เดี๋ยวมีตัว limited ด้วย ไง
ใช่ครับใช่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 เพราะเวลาทำพี่อยากให้มันมีตัว
เฟี้ยวเลย
limited แบบเวลาคนเขาแกะแล้วเขาลุ้นแบบว่าออกมาแล้วมันเชี่ย limited ว่ะหนึ่งในร้อย
แล้วพี่ไม่นี่เลยเหรอไม่ไปไหนเลยเหรออยู่แต่วัดยูอ่ะเอ้ยวัดนี่เหรอมิดเหรอพี่
โอ้ไปครับก็นี่ก็อยู่วัดหลักเลยครับอยู่วัดหลักกับไอ้ที่มิตรสองที่แหละไปมามา
อ่า วุ่นเลยดิอย่างงี้
พี่ไงเมื่อกี้
แนวเพลงเลยนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหรอ
โดนดิ1-0เมื่อคืนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่กับเชนนั่งดูแบบว่าเฮียรอบชิงไม่สนุกเลยว่ะ
ไม่น่าโดนอ่ะ
แล้วลูกหน้าเข้าก็ไม่น่าเข้า
จริง นี่แหละพี่มันจะมาแบบไม่คาดคิดเหมือนกับเราไงได้แชมป์สามที่เลยแบบไม่คาดคิดอ่ะ
ไม่แต่คือมันจบแบบนั้นเลยนะคือมันจบแบบว่าจบแบบจบแค่สกอร์นั้นแล้วก็จบแบบว่าลูกนั้นลูกเดียวอะ
ใช่
อุดแม่งก็อุดเต็มบบจริงๆนะสเปอร์กูอย่างชอบเลย
<laughs>
เฮียแล้วปัญหาคือแมนยูกูไม่เข้าใจว่ามันเปิดไปมึงก็เห็นอยู่ว่าตัวมันใหญ่กองหลังมันใหญ่กว่ากองหน้ามึงมันโขกทิ้งโขกทิ้งก็ยังจะเปิดอยู่นั่นน่ะ
จริง หน่อยวะพี่ไม่ทำแล้วเพลง
เออ เฮ้ยอะไรเนี่ยน้อง
<laughs>
เปลี่ยน feel ง่ายนะ
เออใจร้อนไป ไอ้ไนท์พี่พอดีพี่ฟังเพลงนี้ของมิดเว้ยแล้วพี่ชอบเว้ย
ได้ผมฟังแล้วที่เมื่อคืนปะไอ้ที่พี่เปิดอะ
ฟังยัง เออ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 ใช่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 
ฟังแล้วเรียบร้อย
พี่รู้สึกว่าอยากเอาแบบว่าท่อน
ของมิดเหรอพี่
เออ เพลงมันชื่อว่า
ได้
Mid War ผมลองเปิดฟังเลย
มิดวอลเยสมาเป็นฮอนเลยนะมิดวอล
เออไอ้เหี้ยมันเป็นเพลง
ถ้าพี่เปิดได้ก็ไม่มีลิขสิทธิ์ถูกปะล่ะ
ไม่มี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  เพลงมันไอ้นี่ทำมาของไอ้รายการแข่งรายการนี้โดยเฉพาะเลย
อ่า
เฟียวเฟียวพี่ชอบที่แม่งยังแบบมีความเป็นไทยมีระนาดมีสิ่งมีเหี้ยด้วยนั้นเราฟังไอ้ดีใน beat อะไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวอะพี่นั่งฟังอยู่ที่เจ้าดิ
เชียร์ลุ้นว่ะพี่พาผมลุ้นนะเนี่ยวันที่25เนี้ย
เออดีแล้วได้ต้องลุ้น
แล้ว ลุ้นแชมป์หรือลุ้นงานพี่
ลุ้นงานเนี่ย
อันนี้
<laughs>
<laughs> โอ้ยแต่มันต้องโอ้โหมีต้องมีแล้วแหละพี่สามทีมขนาดนั้นถ้ามันได้จริงๆนะ
เอา เออ พี่บอกอยากได้แบบว่าเองแนวเมโลดี้มาร้องใช่แล้วพี่อยากตัดช็อตแบบว่าเป็นดับดับช็อต
เดี๋ยวอ่ะ ผมอาจจะไม่เอาไม่เอาค่าตัวนะเอากาชาในวอตแล้วกันผมว่า
โอ้โหเฮียแปลว่ากูต้องเสียตังค์หนักกว่าเดิมเลยถ้าพูดอย่างนี้ เฮียถ้าพูดอย่างนี้เสียตังค์หนักกว่าเดิมแน่เลย
<laughs> โอ้แม่งโอนไม่ทันแต่ว่าลงทะเบียนแล้วพี่ ไปกับเรื่องเลย
ตามทันปะได้โอมถ่ายไหมถ่ายมาแล้วใช่ปะ
เออมันไม่ให้ลงทะเบียนรอบสองพี่ผมโอเคละ
อ๋อโอเค
แต่ถ้ารีตัวนี่ก็โอ้โหไม่รีหรอกมั้ง
จากไร้พ่ายสู่ไร้แชมป์ครับ
<laughs> มีจะแผนจะเปิดเจนใหม่เพิ่มไหมพี่ดูไว้อีกหลายเมือง
ดูไว้แรปเปอร์เหรอ
ไม่โฟคิงแล้วกันผมอะผมดูไว้โฟคิงแล้วกัน
โอ้โหเย็ดโดดูไว้โฟคิงหนักเลยนะดูไว้โฟคิงมึงจะไปแข่งอะไรกับมันนอกจากด่ามันไอ้เหี้ยดูไว้โฟคิงเราปากอย่างพ่นอย่างกับไฟเลยคุยกันแบบด่ารัวยิกเนี่ย
จะได้นัวๆหน่อย <laughs> ไม่หลอกมันโคตร
แข่ง 3 ทุ่มมาบนวันนี้สามเนาะ แค่3 ทุ่มครับวันนี้3 ทุ่ม2 ทุ่มมีคุยกับชุดแข่งไอ้ที่หลักก่อนเพราะว่า เรื่องคนนะเพราะว่าเราจะเอาเปลี่ยนสำรองเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าคนเนี่ยพร้อมเล่นแบบพร้อม standby ที่แบบว่าถ้าคนหลักแม่งแบบว่า ไม่ขยันไม่มาซ้อมขาดบ่อยที่อะไรก็จะแทนเอามาแทนอะไรเงี้ยประมาณนะครับประมาณที่คุยกันประมาณ อ๋อ
ใช่อาจจะเป็นเช่นนั้นแหละพี่ อาจเออแวนก็อาจจะแบบว่าเออมีที่เล่นหน่อยตอนช่วงนี้
เข้าใจละ ไม่แบบมันเล่นบอลหลักได้มันแค่เล่นบอลอยู่ไม่ได้
อ๋อเออว่ะ
หลักได้แต่ว่าน่าสนใจ
พี่ไหน
มันโดนเพราะว่าพูดเบาใช่ไหมพูดเบาไปใช่ไหม
ไปมันเหมือนกับว่ามันทำเสียงล้อเลียนมั้งประมาณนั้นพี่คิดว่านั่น
ไปถึงอะไรพี่
อ๋อล้อหลอกล้อ
คิดว่า
อ๋อแว่เหรอ
หลอก
เออมันเลยกลายเป็นประเด็นล้อหลอกใช่ใช่เขาแวงแวน
อืม
เฮียผู้แชมป์เว้ยโอ้ยดีเลยนะไอ้เฮียเขาแชมป์นานแล้วมึงจะมาเบอร์แชมป์เว้ยแชมป์เว้ยเฮียอะไร ว่าสเปอร์แชมป์ เออมึงจะมาแชมป์เว้ยแชมป์เว้ยเฮียอะไรมาดีเลยใช่ไหม พี่ลงด้วยช่วยวันนี้ลงครับลงเพราะว่ามันรอบดึกแล้วอยากให้พวกมันได้ตั๋วก่อนแล้วก็ค่อยให้น้องมันสลับ
เออจริงเลย
อ่า
อันนี้คือหมดแล้วนี่รายการมิตรสุดท้ายนี่พี่ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าหลายๆประเทศตอนนี้คือคัดก็ใกล้จะเสร็จกันหมดแล้วเพราะว่าต้นเดือนหน้ามาแข่งเนชั่นแล้วไงหมายถึงว่าทุกเมืองต้องได้ตัวแทนแล้วแล้วก็จะแข่งใหญ่แล้ว
เว้ย อืมเชี่ย ลุ้นว่ะ
โอ้โหต้องลุ้นแหละตอนแรกผมก็เป็นกลับไม่ลุ้นหรอกเมื่อวานซ้อมเมื่อวานแล้วต้องรู้สึกว่าต้องลุ้นละ
มี เออ เออมีอันนี้ไหมพี่มี เดี๋ยวกันนะมีอันนี้คือจะเข้าไปแข่งรอบอีกรอบไหมหรือว่านี่คือแชมป์ก็คือแชมป์สามเลย
ไม่คืออันนี้ไอของน้องอ่ะที่แข่งที่มิดอ่ะมันรอบแปดแล้ว
ถ้าแปดพีคัดเข้าไปได้เอาตั๋ว
เชี่ ย
ใช่รอบแปดแล้ว
วันที่23มันตัดสินเรื่องตั๋ว
อ่า
25ตัดสินแชมป์
อืม
รอบตึงๆแล้วอันนี้คือรอบตึงแล้ว
มีใครบ้างนะพี่นักร้อง
นักร้องมาเดี๋ยวถ้าจะทำมาเหรอ
อ่า
ใจหนึ่งพี่อยากได้ไอ้ไนท์อะมาเป็น main หลักใช่ไหมแล้วอยากพี่อยากให้น้องมา
พี่ผมว่าให้อันนี้ไหม
feat ด้วยไอ้พวกไอ้น้อง HIGHJACK อะไรอย่างเงี้ยมีหรือว่ามีใครเสนอไหม
เออ ให้มิวสิกมันร้อง hook ไงเพราะนะเว้ยพี่แบบสลับสลับอ่ะ
น่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่าใจหนึ่งก็อยากจะแบบว่าถ้าสมมติว่า3แชมป์ปุ๊บอยากโปรโมทตบท้ายด้วยแบบว่าไปดูไวเลดี้แล้วอะไรเงี้ย
จริง เออจริงเออว่ะ
เพราะว่าถ้ามิวสิกมาร้องกับอะไรก็น่าสนใจนะเพราะว่า
โอ้ยอย่างนี้ก็ตัวละคร
ดูไว้ไม่เคยมีเพลงที่มีผู้หญิงร้องเลย
MV ก็น่าจะ70-80คนนะบ้างนี้
ไม่อาจจะเอาแค่เพราะว่าจริงๆเต็มมา120ใช่แต่
120 ครับพี่ 120 ถ้าสมมติจะเอาครบอ่ะ ถ้าพี่จะเอาครบอ่ะ
กะจะจับแค่แบบว่าไอ้นี่มาไงแบบว่าตัวแบบว่าประมาณหลักๆน้องๆชุดแข่งมาลงเพราะว่าแม่งจับมาทั้งหมดไม่ไหวมันเยอะเกิน
แข่ง
คนทำมาร้อง
อืม ตายเดี๋ยวคนทำไม่ไหวอะพี่
ใช่ไอคนทำ MV อะร้องโหพี่120 ตัวไอ้เหี้ยหน้าตัวละคร
ยืน ยืนแต่งตัวกันเป็น
ไม่รู้ต้องแพน
บานเลยสัตว์
วันอะ
ไหนเลยอ่ะไม่รู้ต้องแพนไหนเลยอ่ะ
แต่งตัวเป็นวันอะ
ยืนกันสลอนเลยทีนี้120คน MV กูไม่เคยเห็นมีใครเขาทำนะ120คนเนี่ยอาจจะเป็นที่แรกก็ได้
เอาก็นี่ไง ที่แรกไงพี่
เราอาจจะเป็นที่แรกก็ได้เนาะ
เออ
คนทำ MV หน้าปวดหัวหน้าดูเลยกับพวกเหี้ยนี่ น่าสนใจ
น่า
พี่นายแต่ตอน
น่าสนใจน่าสนใจ
สนนะพี่ดีอยู่
นี้มันเป็นยกCSGOนะพี่ชายบอกก่อน
เฮ้ยเขาดูน่าสนใจนะอันนี้น่าสนใจนะแผนที่ดีแผนที่ดีแต่ว่าไม่รู้ว่าคนทำเขาจะไหวหรือเปล่าไหวทำหรือเปล่า120คนเลยนะคนดู
ไหวเลยพี่
120นะเหี้ย
โหดอยู่นะตอนนั้นที่เราจะทำอ่ะพี่
เยอะมาก เยอะมากเยอะมากไม่เยอะสัตว์เลย120อ่ะ
ตอนที่โปรโมททั้งแบบว่าทั้งคลิปทั้งเพลงแบบทุกคนที่หน้าตัวหรือที่มีชื่อก็เกือบทั้งคลิปแล้วอะพี่เกือบทั้งเพลงแล้วป่าวะ
อืม
เยอะเยอะมากโคตรเยอะ
มันมีเพลงหนึ่งที่เคยโปรโมทชื่ออยู่นี่ใช่ไหมใส่ตัวละครอย่างเดียวอะ
เฮ้ยไอ้นี่ผมมีไฟล์อยู่นะพี่ไอ
อะไร
เพลงวอตตอนนั้นนะที่ร้องกันหลายๆคนอ่ะปล่อยไหมเอาปล่อยช่องพี่ก็ได้ไป
เพลงวัดไปชอบเพลงวัดอะไรวะก็ไปไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อะ ตรงไหน
ไม่มีไอเพลง
ไอ้ที่หลายๆคนในตอนนั้นนะพี่
เออนั่นน่ะยังไม่ได้ปล่อยเลยไฟล์ก็อยู่เนี่ย
แล้วปล่อยเฮียตอนนี้มันช้าไปแล้วชิบหายมาปล่อยทำไมตอนนี้
เอาก็3.0ไง
เดี๋ยว3.0เขาทำใหม่
โอ้ทำอีกละ
เราทำใหม่ให้มันเข้ากับธีมงานหรือมัน3.0แล้วอะ
ก็จริงนะ
ไม่
ดีผมว่าดี
จะเข้าไปตรงนั้นมันต้องมีการซื้อนะพี่ชาย
ฮะ
ไอ้ว่าเจนเอาไอ้นี่ให้พี่ดูเว้ยไอ้คาราบิดอะ คาราบิดอะคนขายอยู่50,000 60,000แต่ว่าสีมันแปลกๆนึงว่ะ
พี่รู้ว่าไอมีดคาลัมบิดอะเป็นจุดเริ่มต้นให้ผมมีเส้นทางนี้เลยนะกว่าจะมาถึงวันเนี้ยเพราะมีดCS:GOนะพี่รู้ป่ะ
อ๋อที่เอกเคยเล่าให้ฟังไงที่ว่าเอกไอไปเปิดทำอะไรที่ได้ไอ้มี่แล้วมาขายแล้วเดินทางมากรุงเทพปะ
ใช่ สุด สุดจัดอะ ใช่กล่องโคม่าอะพี่
พี่อ่านใต้เตียงหน่อยได้ป่ะพี่
เฮียโคตรแน่นอนเลยว่ะชีวิตโคตรลุยเลยว่ะ
เอาจัดอะ จริงพี่ลองเปิดอีกไหม
ก็ตามนั้นนี่ไอ้ฟ้า
โอเค
ไม่น่ามีอะไรนะใช่ไหมแบงค์อันเทสอะ
เดี๋ยวพี่บอกผมแล้วกันนะพี่
ได้ตามนั้นเลยตามนั้นเลยครับตามนั้นเลย
ผมพร้อมลั่นพร้อมลุย คือให้ขึ้น beat ขึ้นอะไรเลยไหมพี่หรือว่าแบบถ้าสมมติว่า25หรือว่าพี่เอาของพี่ beat ทั้งพี่
คือไงนะไอ้ไหน
ดนตรีอ่ะพี่ดนตรีให้แบงค์ทำเหมือนเดิมไหมหรือว่ายังไง
ดนตรีให้แบงค์ทำเหมือนเดิมได้เลยเอาคือถ้าเกิดว่าถึงเวลาถ้าพี่จะให้นายทำอ่ะนายก็จัดการได้เลยครับแบบว่านายมองว่าเฮ้ยพี่
ได้พี่
beat ตรงนี้แม่งเฟี้ยวอะอะไรอย่างเงี้ย
600,000มั้งเห็นว่า
ค่าตัวขึ้นเหรอ
นายจริงๆพี่ว่าอาจจะไม่ได้แชมป์แล้วมั้ง
<laughs>
พี่คิดว่านะ
อาจจะได้แชมป์แต่ไม่ทำเพลงเหรอ
เออหรืออาจจะได้แชมป์พี่คงไม่ทำแล้วว่าเพลงดูแล้ว work ว่ะ
ผมทำงานกลับมาก็ training ไม่ขาดนะพี่ขับรถไม่พลาดเป็นไง
ขยันทำไมเนี่ยตอนนี้มาขยันเล่นทำไมตอนนี้
อ๋อ ผมไม่รู้เหมือนกัน <chuckles> ผมไปขึ้นอาวุธหลายเมืองแล้วเนี่ย
เออมาขยันเล่นทำไมตอนนี้วะ
เออ FiveM ไงผม FiveM พี่ผมเพื่อ FiveM ประกอบกู้ FiveM พี่
โอ้
คนเราไม่เล่นเล่นฮอนนานแล้วนะพล
พี่อะไม่ค่อยเล่นครับพี่ชาย
สวยจริงๆนะเว้ย
เล่นตลอดครับ
เชี่ยแม่งดูบ่อยๆพากูต้องซื้อจนได้ไหม
ไปเล่นกับไอ้นี่มาบ๊อบบี้สตาร์บอย
ใช่บอลเล่นฮอนด้วยเหรอ
เชี่ยมันสวยมากถูกด้วยอ่ะ
มาเล่นโอ้มัน ตัวแข่งนะในบอสมันตัวแข่งเรารู้ป่ะน่ะ
มันเคยแข่งอันนั้นไม่ใช่เหรอพี่เอาปะ
ตัวแข่งเชียงใหม่อ่ะใช่ คนบ้านเดียวกันด้วย
บายเดี๋ยวให้บ๊อบแบก
เลยอ่ะ
เก่งเลยพี่แบงค์ไม่เล่นฮอนเหรอพี่
ไม่ได้ทำช่วงนี้พี่เล่นเคาน์เตอร์ครับ
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์ 2
หรอมันยุคของเคาน์เตอร์พี่
ผมรออัพคอมก่อนนะพี่เดี๋ยวสิ้นเดือนว่าจะอัพคอม
ได้ช่วงนี้มันเอ้ย
เคาน์เตอร์มันต้องอัพคอมด้วยเหรอพี่ชาย
คอมต้องใช้ Ryzen นะไนท์ดีกว่านะ Ryzen อันนี้นาทีนี้ต้อง Ryzen
โอเคพี่ ไม่ก็เอามาอัพเล่นหลายๆเกมอยาก stream สองไอ้นี่ capture อะไรการ capture ด้วยจะได้มีเครื่องไว้นี่
นะคาราบิดนะ
อยากทำแบบเนี้ยพี่พวก Speed Kai Cenat อะแบบว่าเวลาทำเพลงก็ stream ด้วยได้ทำนู่นนี่ได้อย่างเงี้ยพี่
อ่าเออ work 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 เป็นเหมือนแรปเปอร์สายเกมหรือว่าแบบสายคอนเทนต์ที่แบบว่าสามารถทำคอนเทนต์ได้
อืม ใช่ ใช่พี่ ถูกต้อง
อันนี้ work
ขอบคุณโควิดที่ทำให้ผมติด FiveM
ขอบคุณโควิดที่ให้มึงรู้จักเกมดีกว่า
เย
ฟังก็แปล้กๆเออนี่พูดแล้วฟังแปลกๆ ต่างกันตรงไหนวะไอ้เหี้ย นี่คนดูกำลังดูความต่างอยู่ หรือมันต้องดูในเกมวะ
เคาน์เตอร์พี่ยศอะไรแล้วเนี่ย
เคาน์เตอร์ยศอะไร
เล่นเฟซอิดพี่
FACEIT ครับเล่น FACEIT กัน
อ๋อเฟซอิด
ใช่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 
งี้ผมก็เล่นได้ดิงี้
เล่นได้พี่ชาย
ได้เพราะว่าไม่งั้นถ้าเองไม่เล่น FACEIT เองจะเจอโปรล็อกเป้าอ่ะ
อืม ภาพไม่ตรงเปล่า
มันล็อกเป้าแล้วมันโปรมองด้วยครบสูตรอ่ะ
GTA เหรอพี่อันนั้นอะภาพไม่ตรงอะ
<chuckles> ภาพไม่ตรงป่ะพี่ CSGO
โอ้หนักเลยอันนี้เอามาหิดจัดเลยอ่ะเองเจอเด็กก็รู้เองเจอเด็กก็รู้แม่งโคตรโหดอันนี้โหดแบบโหดเลยอ่ะมันทำเราแบบว่า
แต่มันเป็นยุคของเฟซอิดพี่ชายต้องยังไงต้องโหลด
จัดไป
ใช่ใช่ FACEIT
ได้มีคอมแรงๆเว้ย Ryzen นะหน่อยนะพี่ใช่ไหม
ลายเส้นครับต้องใช้ลายเส้น
เออได้คิดถึงวงไฟแล้วเว้ยพี่ตอนนี้
ไม่ยอมให้แปลงตามฝนมากกว่า
ร้องเพลงวงสดแล้วตอนนี้คิดถึงวงไฟละ
เย็ดโธ
พี่แบงค์ชอบวงค็อกเทลไหมเนี่ยผมมีเล่นกับพี่โอมค็อกเทลเนี่ยสนใจไหม
ใช่เหรอที่ไหนเมื่อไหร่
สุราษฎร์พี่ <laughs>
สุราษฎร์เหรอทำไมถึงเป็นสุราษฎร์อ่ะอ๋อมันเป็นไอ
18 สิงหานุ่น
77จังหวัดเขาใช่ไหมใช่ป่ะไอที่ทั่วประเทศป่ะ
ใช่ใช่ ใช่กรุงเทพก็ไม่เอาไปแล้วไปเล่นสุราษฎร์
โอ้ย ไอ้คือไปฟีดเหรอหรือว่าไง
เล่นเปิดเลยพี่เล่นเปิดเล่นกับจิ๊กซอว์พี่แรปเปอร์
อย่าลืม
เล่นเปิดเลย ผมมีดีลเยี่ยมเลยปีนี้ปีของผมเลยผมชอบเลย
เหรอ
โซนี่เขามาซื้อเพลงเขาบอกว่าเนี่ยหาทำให้7เพลงแบบออกเงินให้ทุกอย่าง
เชี่ย
ใช่
เอาว่ะ
แต่ว่าถ้าผมจะให้โอนเข้าบัญชีวอซิตี้นะผมจะได้แลกเป็นกาชาได้
แรปเปอร์เฮียเนี่ยใช่ปะเนี่ย
แล้วผลิตเกมของจริง
แรปเปอร์เฮียมันแรปกาชา
<laughs>
บ้า ใช้ตอนนี้เลยอันนี้แบบว่าในแบบว่า top tier นะในกรณี top tier นะ ว้าย
ไหนผมดูดิพี่
แดงเป็นแกงพะแนงเลย
เล่นอะไรอยู่พี่ stream อยู่ใช่ไหม
เอา
เรื่องดูมีดครับดูมีด
โหเอาโคตรมันเลย
ดูมีดอ่ะเดี๋ยวขอดูดิ โอ้โห โอ้โหชื่อ stream มาเลยเฮ้อ
อาซาเลยจะเลียใจแล้ว
เฮ้อ
อร่อย
โอ้โหมีดทำไมเป็นหยวนนะพี่หน่วยอ่ะ
อะไรนะอะไร
มีดปลอมมีดปลอมมะเนี่ยมันเป็นหยวนอะ
ไม่ใช่ ไม่มันเป็นเว็บแบบว่าลูกครึ่งจีนพี่ปรับแปลงเป็นไอ้นี่เป็น
อ๋อหยวนหรือเยนหยวนหรือเยนนี่
หยวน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 ของจีนของจีน ถ้าซื้อต้องใช้ผ่านอาลีเปย์อ่ะ
โอ้โห
พี่แต่พี่มีทีมงานที่รู้จักว่าเป็นคนจีนเขาพี่ให้เขาเติมแบบว่าเป็นหยวนเข้าไอ้นี่ให้เลย
เออว่ะ ไม่มีโดนโกงนะ
โกงไม่ได้นี่โกงไม่ได้โกงไม่ได้พี่เคยซื้อแล้วพี่ซื้อขายพี่ตอนพี่ขายก็ขายที่นี่แหละ
เดี๋ยว ทำไมอยู่ดีกลับมาเนี่ยพี่ CSGO อะ
เขาทดสอบมันสนุกมันปรับใหม่เยอะเลยมันไม่ได้16 win เหมือนเดิมแล้วมันเล่น13 win เองเหมือนวาโลอะ สนุกสนุก แล้วมันเป็นเคาน์เตอร์สองเลยสนุก
ผมต้องไปรื้อฟื้นใหม่ปรับเมาส์อีกโอ้ย
เดียวหรือแบบเดียว
ผมแม่งชอบ P90 วิ่งไถเลยดิ
นี่ครับพี่บัวของกอย่าจ้า จ้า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 
แต่มันต้องเล่นจริงนะพี่มันเวลาเล่นเกมอะ CSGO นี่คลาสสิกจัดเลยนะใจเย็นจัดเลยนะเวลาเล่นอะ
นะ สนุกพี่แต่ต้องสมัครพรามกดโปรดิเจอแต่โปรใช่ครับเจอแต่โปรครับผมกดเฟซอีกครับมันเลยไม่เจอโปรหรือจริงๆมันโปรกูไม่รู้เปล่าก็ไม่รู้นะแต่ผมเล่นเฟซอีกอะผมว่ามันสนุกกว่า ไม่ได้เฟซอินแล้วเจอแปลก
มันปรับใหม่เยอะอะพี่
ๆก็เยอะอยู่นะไหนเยอะอยู่ครับเยอะอยู่
ก็ต้องลงเกมลงใหม่ไหมพี่เกมหรือว่าเดิมเลย
ไม่ชัวร์ว่ะอันนี้ เพราะว่าของพี่มันเป็นเคาน์เตอร์2แล้วอะพี่ไม่รู้ว่ามัน
มันเพิ่มอะไรบ้างอะแต่ ID มันก็รี
ภาพเปลี่ยนใหม่หมดเลย ภาพอะไรแบบเปลี่ยนแบบภาพดีขึ้นหมดเลยลองไปดูดิเองลองเข้าดูดิ
พี่แบงค์แป๊บนึงครับพี่ระวังทีมโดนแฮ็กนะพี่จอเขาโดนแล้วนะ
โดนไหน
น้ำป้อมไม่รู้นะไอ้
อัพใหม่เหรอ
ไอ้บัฟ163อ่ะ
พี่จอมัน
อ้าวพ่อมึงดิ
จริง stream พี่จอมันส่ง
กดลิงก์นะพี่อย่าไปกดลิงก์
ไอ้เปิดส่งให้เหรอ
ไม่ใช่ผม
แล้วไหนอะคือหมายถึงว่ามันคือโดนแฮ็กแล้วเหรอ
พี่จอน่าจะโดนแล้วมั้ง
อ้าวเย็บแม่เฮียแล้วไง
เฮ้ยอย่าหยุดนะตรงนั้นอ่ะไอเรื่องถือ smoke
ไอจอนส่งอะไรแปลกๆมาหาเหรอ
ถ้ามันโยนไฟมามึงดับไฟ
ส่งให้พี่เปิดมั้งเนี่ย
ส่งเว็บจีนมาส่งเว็บจีนมา
เฮ้ยเด็ดโหลดเลยเด็ดโหลดเลยผมโหลดเลยดีกว่า
เฮีย
ตีเยอะขนาดนี้โหลดเลยดีกว่า
สยองว่ะ
เฮ้ยใคร
เฮียแปลว่ากูมีโอกาสโดนได้เหรอ
ไอ้เปิดไงไอ้เปิดบอกอยู่ว่าได้อันนี้ก็ได้ใช้ได้เหมือนกันเรียบร้อยไง
นั่นแหละ
เฮียละมั้งเฮียละมั้งอ๋อไอ้บัฟใหม่นี่แน่เลยกูว่า
ไม่สมองซีทีไปยืนยิงกับเขาทำไมมาจี
เฮียน่ากลัวว่ะ
มาจีมาจี
กูล็อกไปแล้วซะด้วยไง
อ๋อ
เฮียกูล็อกได้ปะวะทันปะวะ
ไปทีมอย่างโยน
ผลเป็นไงบ้างครับวันนี้ทีมนี้
ทีมโยนนะดิ
วันนี้แย่ครับพี่
โอ้สองออฟเลยปะใช่ปะ
ผลประกอบการไม่ดี
เท่าไหร่
ประกอบการโยนนะ
ทีมนี้ผลประกอบการไม่ค่อยดี
มาแล้ว
700แล้วเหรอย่า
ที่เราออกลองมาไม่รู้กี่วินทำไมทุกคนถึง
เบาไปอีกเอา
รถตู600ด้วย
พี่จ่ายทีมเราใช่ไหมวะพี่
เมื่อกี้ท้าวัดกับผมอ่ะได้ไซส์อ่ะ
รถตู600ของจริง ว่ะ
What the fuck มึงออกหน้าลองได้มึงรู้ต้องทำอะไรมึงทำเลยเว้ยอย่าไปยืนอย่างนั้น
หรอ
เว้ยทีมโยนจัดรัดบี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 มาไอเรื่องเหมือนเดิมนะเรื่อง
ผมไปส่วนนะ
อร่อยนะ
เรื่องเพื่อน
ได้ครับ
โอนย้ายยังเพื่อน
โอนเลยครับ
เดี๋ยวไปเรื่องถือปืนออกเลย
โอ้ยนี่ขนาดเรื่องนี้วงการแรปเปอร์ยังรู้เหรอ
ต้องโอนย้ายนะ
ออกไปเลยนะออกไปเลยนะบีลอง
เรื่องก็ดูเรื่องมึงโอนย้ายแรปเปอร์ยังรู้อะ
ใครคนสุดท้ายดู LT หน่อย
ผมดูให้
ไปดิ
จะตายแล้วนะ
ไม่ดับไฟไม่ดับไฟ
แล้วดับแล้วดับแล้วมาดิ
ไม่ดูเขากันถูกทุกวินเลยวะคุณเจมส์เนี่ย
พี่แบงค์เขาถามเนี่ยแมนยูเป็นไรครับพี่เนี่ย
เจอคุณเจมส์ทุกไซส์เลยเฮียใช่ไหมเนี่ยคุณเจมส์
แมนยูจะเป็นอะไรก็เรื่องของมันตัดอีเหี้ยไม่ต้องทำเป็นมันอีเหี้ยมันทำเป็นได้ดีจงดีใจ
ที่น่ามีอีกตัวหนึ่งนะพี่ออฟนะ
โอเค
ประตู
จ่าผมส่งให้
ปุ่มเคลียร์ระวางได้นะเว้ยติ๊กบอมวางได้นะ
มันอยู่วินโดว์ไอ้
พี่ไฟวินโดว์ให้
พี่ล็อกได้ปะ
ไฟวินโดว์ให้
พี่ไฟเลย
ไฟวินโดว์เฟล
รอบจริงก็ไม่สนุกเลย
วางเปิดพี่ได้กลุ่มเออ
ต้องปิดนะ
พี่
เขาส่งมาไม่หยุดเลยเนี่ย
เหมือนมันยิงล่อตัวหนึ่งเนี่ย
เล่นในนะพี่เล่นในแล้วกุ้มปิดมุมหลังนะกุ้ม
ได้พี่
ไอพี่เข้ามาก่อนนะเดี๋ยวออกมา เราดูเข้าเมืองกันดีกว่า เออไอ้เหี้ยวันนี้เลือดไปเจอหน้าตอนฮึงมินกูอย่างชอบเลย ดีใจด้วยนะซอนดีใจด้วยนะซอนเดี๋ยวผมเจอเต็มเป๊ะหมดเลย ยินดีกับซอนด้วยยินดีกับซอนด้วย เต็มเป๊ะปลดล็อกสักที เจอเต็มเป๊ะเลย กับอีกอันหนึ่งที่เจอนะอันนี้อีกอันหนึ่งที่เจอนะโอ้ยเหี้ยแมนยูโคตรอ่อนเลยเอออุ้ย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  นี่ไงนี่ไง ไวรัสปะเนี่ย เหี้ยจอนจะแม่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ดูดิ ไอ้นี่เหี้ยจอโดนแฮ็กแล้วจริงว่ะคนดู ดูดิ อย่าเลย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 นะอย่าแฮ็กกูนะไอสัตว์ นี่จอดีกว่าวะ เหี้ยจอเยี่ยมรุดไวรัสไอ้เหี้ยเฮ้ย